อันดับที่หนึ่ง คนเกิดวันเสาร์เป็นคนดวงแข็งมาก และส่วนใหญ่มีสัมผัสที่หกหรือเซนส์แรง โดยเฉพาะคนที่เกิดเสาร์ห้า เรียกว่าแรงแบบสายแข็งเลยล่ะค่ะ ส่วนมากเจอแต่แบบมาเต็มรูปและเจอบ่อยๆ บางคนเห็นทุกอย่างทุกที่ทุกเวลา แต่ไม่ใช่ว่าจะทุกคนนะคะ แต่ที่แน่ๆ คือเป็นคนมีลางสังหรณ์แม่นยำมาก รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า อีกทั้งเวลาเจอเรื่องร้ายๆกับตัวเอง มักจะแคล้วคลาดปลอดภัย และรอดมาได้อย่างหวุดหวิด คนเกิดวันเสาร์มักมีดวงชะตาแข็งมาก แม้ช่วงใดดวงเสีย ต้องตกยากหรือพบกับอุปสรรคที่หนักหนา กลับสามารถยืนหยัดต่อสู้และผ่านไปได้ด้วยดี แม้แต่ใครคิดร้ายก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด มีลักษณะความเป็นผู้นำหนักแน่น รักเกียรติยศ รักศักดิ์ศรี และไม่เคยคิดเอาเปรียบใคร เป็นคนตรงไปตรงมา มีความขยันอดทน ทำงานเก่ง ชอบความมั่นคง เป็นคนพูดน้อย โกรธยาก หายยาก และเจ้าชู้ คนวันเสาร์เป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง และเข้าถึงจิตใจได้ยากที่สุด ในบรรดาของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน คุณมักจะเป็นคนที่มีมุมลึกลับ ที่คนรอบข้างไม่รู้ เป็นคนมีเพื่อนเยอะ แต่ค่อนข้างขี้เหงา และรู้สึกโดดเดี่ยวบ่อยๆ ภายนอกดูเข้มแข็ง แต่ในใจอ่อนไหวมาก แต่มีความพิเศษก็คือ สามารถทำเรื่องยากๆที่คนอื่นทำไม่ค่อยได้ ให้เป็นเรื่องง่ายได้เสมอ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมทุกท่าน ทั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะคนเกิดวันเหล่านี้เท่านั้นนะคะ และอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเวลาเกิด ปีเกิด เวลาตกฟาก และกรรมที่ทำมาตั้งแต่ในอดีต มาจนถึงปัจจุบัน